สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่บอยนะคะ
สวัสดีครับผม
นี่ตอนนี้นะคะน้องเอิญอยู่กับพี่บอยกูรูทางโตออโต้คาร์นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้เราสองคนก็พาท่านผู้ชมมาชมรถเข้าใหม่นะคะ เรียกว่ารุ่นนี้เป็นรถยอดนิยมเลย พี่บอย เพราะว่ามากี่คันกี่คันเนาะมีเจ้าของจองหมดแล้ว
จะบอกว่า
อ่าว่า
รุ่นนี้
ค่ะ
และยิ่งในยุคนี้นะ
จ้ะ
ในตลาดมีไม่ถึงสิบคันผมผม
เดี๋ยวนะขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงครับผม
หรอ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเอิญขอบอกรุ่นเขาก่อน
ผมมีการทำการบ้านมาแล้วเพราะฉะนั้นผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้
ค่ะ
รีบใครมองหาอยู่รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลย
ใช่แล้ว
นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว E
หนึ่งจุดหก อี แล้วแถมเป็น
อ่า
ซี เอ็นจี
อาถึงบอกว่าตอนนี้น้ำมันมันกำลังแพงใช่ไหมนั่นแหละ
จากโร่งงานนั่นเอง อ๋อใช่
ก็คือเฉพาะในในในร้านของเราก็มีไม่กี่คันเองนะตอนนี้มี
อ่า
คันหรือสองคันนี่แหละเพราะฉะนั้น
ก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะแล้วก็คันนี้เป็นปี
หายากใช่ครับผม
สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะคะ
ครับ เป็นตัว minor change แล้วปี
อ่ะ
สองพันสิบเจ็ด แล้วคันนี้ก็อย่างที่บอกเลยสภาพนี้
เป็นไงคะพี่บอยสภาพคันนี้
ผมบอกเลยไร้ที่ติ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
อยากจะให้สัก ห้า เอ เลย
โอ้โห
จริงๆ
จริงเหรอโอ้ถ้าพูดขนาดนี้นะ
จริง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
คือใครได้คันนี้ไปนะบอกเลยเหมือนซื้อรถป้ายแดงอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย พี่บอยกล้าพูดขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าพี่บอย
ผม ผมไล่ได้เลยนะรถคันนี้คือไล่ตั้งแต่ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างรอบนอกเอาเอารอบนอกก่อนเลยรอบนอกนี่สีผมไม่ทำเลยคันนี้
อ่ะได้เลย ไม่ต้องทำเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องเก็บสีเลยใช่ไหม
ไม่ทำเลยสะเก็ดหินแทบไม่มีเลย
เอาแบบแค่เราล้างคลีนทำความสะอาด
จริงๆและนี่คือรถ ที่เพิ่งเข้าใหม่มาจริงๆคันนี้รู้สึกจะเข้ามาวันนี้เลยมั้ง
อ่าใช่แล้ว เพิ่งมาเลยนะคะเนี่ยเพิ่งมาเลย
นะวันนี้เลยคันนี้เลยเพิ่งมาเลยลงจากรถเทรลเลอร์มาเลยนะครับผม
ค่ะ
แล้วเราก็เอามาทำคลิปเลยนะ
จ้ะ
ที่เห็นก็จะมีโอเคกระจังหน้า
ตรง กระจังหน้าโครเมียม
กระจังหน้า โครเมียมนะครับผมก็จะมีสะเก็ดหินบ้างนะ
ค่ะ อ่า นี่นี่เขาธุระเขาเยอะนะคะเรา
มี มีสะเก็ดหินบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวด้านอื่นนะครับด้านข้างนี่แทบไม่มีสะเก็ดหินเลยนะครับผมทั้งสองด้านนะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็
ค่ะ
กันชนหลังก็จะมีสะเก็ดหินนิดหน่อยพูดง่ายๆว่าเราจะไม่ทำสีนะครับผมเราจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
รอบนอกบอกเลยว่าไม่ไม่เก็บสีไม่ทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
โอเค ก็คือจะได้สีเดิมๆแบบนี้จากโรงงานเลย
สีเดิมๆเราจะมีการขัดเคลือบเงาคาแคร์ให้ใหม่นะครับผมสวยงามแน่นอน
อ่าก็คือสวยงามเอี่ยมแน่นอน
สวยกว่านี้อีกจริงๆนี่ก็สวยแล้วนะ
ค่ะ
นะครับแล้วผมแล้วก็ในเรื่องของ body นี่ก็เกรด A เลย น็อตไม่ขยับคันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวพาชมกันเลย
อืม มาเดี๋ยวมาชมกันระหว่างนี้นะเดี๋ยวเอิญแจ้งกันนิดนึงสำหรับอ่าสำหรับเรื่องราคาถ้าคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก E CNG จากโรงงานคันนี้เนี่ยถ้าออกห้างนะคะจะราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่คันนี้นะพี่บอยบอกว่าเกรด A แต่ราคานี่แบบว่าถูกมากนะคะเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดู body ที่พี่บอยเขาบอกว่าเขาให้ A แบบอยากจะให้ ห้า เอ เดี๋ยวเรามาดูซิทำไมถึงขนาดนั้นคะ
คือด้วยความที่เขาเป็นรถปีสองพันสิบเจ็ดแล้วเนาะก็ถือว่าผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้วแต่ผมยังเห็นมันอยู่ในสภาพนี้ได้นะซึ่งเป็นเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยเจอบอกกันเลยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ค่อยเจอรถที่ ที่ใช้งานมา
เรียกว่าพี่บอยเนี่ยเขาก็อยู่กับวงการรถมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะ นะก็เห็นรถมาเยอะมากแต่ว่าคันนี้ถ้าพี่บอยให้ขนาดนี้
ครับ
มั่นใจได้เลยค่ะ
คือมองแวบเดียวแล้วก็รู้ว่ารถมันสวยเจ้าของก็ใช้รักษา
อ่า ค่ะ จ้ะ
เอ่อดูแลมาอย่างดีนะครับผมเริ่มกันที่คานหน้าเนี่ยเดิมหมดทุกอย่างนะครับ
อ่า
คานซ้ายขวานี่ก็เดิมนะครับฝากระโปรงไม่ต้องพูดถึงเดิมเดิมเลยน็อตไม่เคยขยับนะครับผม
ค่ะ อื
เครื่องต่างๆนี่มาแบบแห้งๆเลยนะครับ
ม ค่ะ
ฝุ่นดินแทบไม่ค่อยมีจับเลย
สะอาดเนาะ
สะอาดครับผมเป็นรถปีสิบเจ็ดที่ เหมือนรถปียี่สิบอะนะ
อ่าใหม่อยู่เลยนะคะ
นะครับผม ยังใหม่อยู่เลยนะครับผมแล้วก็จุด
ค่ะ
mark จุด อาร์ตต่างๆอะไรนี่อยู่ครบสมบูรณ์นะครับผมไม่เคย
อ่ากล้องสามารถที่จะเข้ามาดูได้ใกล้ๆเลยนะนะคะ
อ่าไม่เคยรื้อไม่เคยแกะอะไรนะครับผมเกียร์ยังไม่เคยผ่านนะครับผมแล้วก็
ค่ะ นี่เห็นไหม จุด mark
สภาพสายไฟหรือระบบแก๊สเครื่องยนต์อะไรนี่สมบูรณ์มากนะครับผมคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ยิ่งเห็นภายในยิ่งยิ่งหนักกว่านี้อีก
ค่ะ อ่าอันนี้เอิญยังไม่เห็นนะ
หนักนี่คือดีกว่านี้อีกอีกนะไม่ใช่ว่าแย่นะ
หนักกว่านี้หมายความว่าดียิ่งกว่านี้อีกนี่แค่ body ภายนอกนะ
เออนะครับผม ครับ
ห้องเครื่องกับฝากระโปรงด้านหน้าคานทุกอย่างนะคะเดิมๆหมดนะคะ confirm จากพี่บอยกูรูของเรานะคะโอเค
ขอขอสัก
งั้นเดี๋ยว
สองสามเอแล้วกัน
อ่าพี่บอยให้เบิ้ลอีกต่างหากนะคะอ่ะตอนนี้เรามาดูด้านข้างฝั่งนี้แล้วกันนะพี่บอย
ด้านข้างนะครับผม สภาพนะก็อย่างที่บอกนะด้านข้างเราไม่มีไม่จะไม่ทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
โอเคคันนี้แสดงว่าเรื่องของสีเนี่ยลูกค้าจะได้เป็นสีเดิมๆมาเลย
แล้วก็ยางนะครับมาพร้อมยางดันลอป
จ้ะ
ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าโอเค
ก็จริงๆจะเรียกยางใหม่ก็ได้นะ
ค่ะเพราะว่านี่ปียี่สิบสองเอง
เพราะว่า ต้นปีใช่ไหม
อ๋อ
เพราะว่ายางนี่สภาพที่แบบแน่นมากนะครับผมดอกก็
ค่ะ
ยังแบบเต็มเต็มกันอยู่เลยยังชัดเจนนะครับผมมีดอกมีขนครบหมดนะครับผม
ยังชัดอยู่นะเนี่ยอ่าใช่แล้ว ค่ะ
ก็ยังไม่ คือพูดง่ายๆใช้งานในสามหมื่นโลนี่ปูพื้นเลยได้สบายๆเลยนะครับผมการันตีให้เลยนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเอิญสังเกตลูกค้าบางท่านที่มาที่หน้าร้านเราเขาก็จะดูยางดูปีว่าเอ๊ะเดี๋ยวออกไป
เพราะนั่นมันคือ
จะต้องไปเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ใช้ได้เลย
มันเป็นเรื่องของว่าค่าค่าใช้จ่ายของลูกค้าไงนึกออกไหมว่าลูกค้าเอาไปอุ้ย
อ่าใช่
ยางจะหมดละก็ต้องไปเปลี่ยนยางถูกป่ะ
ค่ะ ใช่แต่ว่าที่นี่นะคะของเราคันนี้เนี่ยใช้วิ่งต่อได้เลยนะ
อะไรอย่างเงี้ย คันนี้ วิ่งเอาไปไปใช้งานได้เลยนะครับผม
อ่ะ โอ้โห
ประตูนะแอบเห็นแอบเห็นนั่นเลยนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดถึงข้างในนะเดี๋ยวจะแอบบอกว่าข้างในเนี่ยแบบเหมือนว่าจะเนี้ยบนะเหมือนตามที่พี่บอยบอกเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันตอนนี้เราดูประตูก่อนค่ะ
นะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับผมเดิมทั้งบานนะครับผมยังไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดยังไม่เคยมีซ่อมนะอาร์คประตูก็เช่นกันนะครับผมอาร์คประตูก็เดิมๆกันเลยนะครับแกะให้ดูนะครับผม
จ้ะ ค่ะ
เพจตัวรถยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับเพจ
ค่ะ
บอกเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังน้ำซีซีรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับผม
จ้ะ
สวยไหม
สวยหมายถึง หมายถึงรถนะเดี๋ยวเรียกว่าชมตัวเองอีกนะคะรถคันนี้นี่
อืมนะครับ ประตูหลังก็สวยสวยงามครับผมเดิมๆ
ค่ะพี่บอยพูดประตูหลังดูดูมันยังไงไม่รู้นะคะ
ประตูหลังซ้ายนะครับผมอ่านะครับ
โอเค อ่านี้นะเม็ดอาร์ค
อาร์คประตู ก็เดิมเดิมหมดเลยนะ
จ้ะ
คือพูดง่ายๆรถมันสวยเราดูกันแป๊บเดียวเราก็รู้นะครับผม
ใช่
แต่ไม่ต้องห่วงว่าถ้าอะไรที่มันผิดปกติไปเราแจ้งแน่นอนนะครับผม
ครับผม
อ่านะครับนิดๆหน่อยๆเราก็แจ้งนะครับผมเพราะ
อ่ะ มาฝาท้ายนะคะเปิดให้ดูกันเลยเพื่อความรวดเร็วนะคะ
ตัวนี้อย่างที่บอกน็อตไม่ขยับนะครับฝาท้ายเดิมร่องน้ำต่างๆจุด
ค่ะ
mark จุด arc อะไรก็ มีอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็
ไหนเรามาดู ซีเอ็น
นี่อย่างที่บอกมันคือ
จี
ซี เอ็น จี โรงงานเขาก็จะมี
โรงงานเป็นยังไงคะหน้าตาเขาเป็นไง
ตัวคุมอะไรมาให้อย่างเงี้ยชัดเจน
อ๋อเรียบเรียบร้อยนะเราจะไม่เห็นเลยนะเห็นไหม
มา ใช่ถ้าเกิดไปติดเองก็จะไม่มีพวกแผงนี้เท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นถังแก๊สไปเลยนี่เขาก็ปิดมาให้นะครับผม
อ่าใช่ใช่ ใช่แล้วค่ะ โอเค
ยางอะไหล่ที่มาคู่ตัวกับรถก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
เป็นกระทะ
เป็นกระทะที่แบบขนาดเล็กหน่อย
มา อ่าโอเคค่ะ
ขนาดเล็กเพราะว่า มันมีถังแก๊สอยู่ด้วย
อ
ถ้าขนาดใหืญ่มันจะใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้น
ม ค่ะแต่อันเนี้ยก็เป็นมาตรฐานจากโรงงานอ่ะที่เขาทำมาให้เรียบร้อย
ใช่ก็คือพูดง่ายๆเป็นเป็นของโรงงานเข้ามาเลยนะครับผมแล้วก็
ใช่แล้ว พี่ออยแล้ว
พื้นหลุมยางอะไรนี่ก็เดิมๆนะ
สีไข่ไก่ของเรายังอยู่ปกตินะโอเคจ้ะ
ปกติครับผมปกติเลยครับอย่างที่บอกครับวันนี้โคตรเอ
จ้ะ อืมโอ้ พี่บอยนี่เขา confirm แบบเน้นมากนะคะคลิปนี้
เน้นเลยนะครับ
อ่ามาดู เนี่ยให้ดูสีไปด้วยนะคะก็ เห็นว่าไม่มีร่องรอยอะไรเลยก็เหมือนอย่างที่พี่บอยบอกว่าจริงๆคันนี้ไม่ต้องทำสีเลยเนาะ
อ่า ใช่ไม่ไม่ทำไม่ทำนะครับผม
ค่ะ อ่า
นะครับผมประตูหลังขวา
ค่ะ
ก็เดิมนะครับผม
เดี๋ยวเอิญไปเปิดด้านหน้ารอไว้เลยนะพี่บอย
อาร์คประตูซับในก็เดิม ครับ
โอ้ยอยากจะเข้าไปข้างในแล้ว
เดิมหมดนะครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อ่ะให้พี่บอย
โอ้ได้ประตูประตูหน้าขวาบานสุดท้ายนะครับผมก็
ค่ะ
สวยงามสวยเดิมเหมือนกันนะครับอาร์คประตูต่างๆอยู่ครบแล้วก็น็อตไม่เคยขยับเหมือนกันนะครับ
โอ้ยคันนี้คันนี้นี่เจ้าของเดิมเขาดูแลดีจริงๆนะคะเนี่ย
นะครับ ดูแลดีจริงนะครับผมเห็นไหมครับโอเคภายนอกเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกัน
อ่าโอเค อันนี้ ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะด้านนอกเนี่ย confirm ไปเลยนะ A บวกบวกค่ะพี่บอยบอกนะคะแต่ว่า
ใช่ครับผม
อยากจะรู้ว่าข้างในอ่ะ A เหมือนกันไหมนะคะไปดูพร้อมกันได้เลยนะคะไปค่ะ
ครับ
โอ้โห ด้านในนะคะนี่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของความสวยงามความสะอาดเรียบร้อยนะเอิญขอแจ้งรหัสสินค้าก่อนเลยเพราะว่าในเมื่อพี่บอย
ครับ
confirm ว่า A บวกบวกขนาดนี้นะคะถ้าใครสนใจเนี่ยต้องรู้รหัสสินค้าคันนี้ก่อนก็คือ B C D D จับง่ายๆ B C D D แล้วก็ราคาแค่
อ๋อ
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วพี่บอยพูดถึงภายในเลยดีกว่า
ภายในผมไม่รู้จะติอะไรผมเนี่ยให้ให้คุณเดินช่วยดูว่าจะติอะไรก่อนนะ
เอ่ออ่ะ
คอนโซล
โอ้โหเรียบร้อยมากไม่มีรอยแบบว่าสกอตเทปหรือกาวสองหน้าไม่มีนะคะท่านผู้ชมลูกค้า
สีเป็นไงสีของคอนโซลผิวเป็นไง
สีผิวแบบปกติเลยอะไม่มีกรอบไม่มีแบบแสดงว่าเขาไม่ได้จอดตากแดด
ใช่ ไม่ได้จอดตากแดดไม่ได้อะไรที่แบบคือเป็นคนรักษารถนั่นแหละนะ
แล้วก็ เออเขาก็จะตกแต่งกันเป็นสีเบจนะคะเป็น two-tone ด้านหน้าตรงนี้ก็คือสะอาดเรียบร้อยมากนะคะแล้วก็เบาะอ่ะ
เบาะเป็นไงเดี๋ยวเรา insert กันให้ดูเลยแต่พูดง่ายๆว่าเหมือนใหม่จริงๆเบาะนี่เหมือนใหม่เลยนะครับผมแล้วก็
อ่า ใช่ อ่า
ผ้าหลังคาก็ไม่ช้ำเลยผมบอกให้เลย
ใช่แล้ว
ไม่ช้ำไม่มีไม่มีร่องรอยของของ
ค่ะ รอยมือรอยเลอะเทอะอะไม่มีนะคะ
เออไม่มีอ่ะบอกพูดพูดง่ายจะบอกว่ามันมันดูดีอะครับผมนะครับผม
ใช่แล้ว
ที่บังแดดอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยอะไรก็ดูดีเอ่อระบบไฟฟ้าภายในห้องผู้โดยสารทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงถึงแม้จะใช้งานไม่ได้มีอะไรบ้างเรามีการตรวจเช็คตรวจสอบให้ก่อนที่ลูกค้าจะออกรถอีกรอบนึงให้อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องพวกนี้มั่นใจได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์แอร์อะไรพวกนี้นะครับ
จ้ะ ค่ะ อ่ะ แต่ อ่ะ โอเค ค่ะ เฮ้ยคันนี้เอิญว่าคุ้มมากเลยนะคะนอกจากเรื่องของสภาพอะที่เราเห็นกันอยู่อย่างเงี้ยอยู่แล้วว่าใหม่แล้วเป็นเกรด A เนี่ยที่เมื่อกี้บอกไปว่าเป็น ซี เอ็น จี เนี่ยคือตอนนี้คุ้มมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็สามารถใช้เป็นแก๊สแล้วคือปลอดภัยคือจากโรงงานเลยนะคะ
ใช่ครับผม
อ่าพี่บอยอยากฝากอะไรกับลูกค้าที่กำลังดูตอนนี้อยู่ไหมคะ
ก็กำลังอยากจะบอกว่าเนี่ยครับการที่เรามาทำคลิปรถเข้าใหม่เนี้ยนะครับก็คือเราต้องการให้ลูกค้าเห็นสภาพรถตั้งแต่เข้ามาแรกเริ่มเลยนะครับผมแล้วก็ได้เห็นการเก็บงานของแต่ละคันแต่ละคันเพราะเราทำเป็นคันต่อคันเราไม่ได้ทำเป็นคลิปรวมนึกออกไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นั่นเท่ากับว่าคันนี้เราสามารถย้อนดูได้อะไรได้เราทำคลิปเป็นเป็นบันทึกไว้อยู่แล้วนะครับว่าคันนี้มันเป็นยังไงสภาพก่อนเข้ามามันเป็นยังไงโทรมไหมเออคือคือการที่เราซื้อรถที่ไม่โทรมมานะเท่ากับว่าลูกค้าก็ได้รถที่ไม่โทรม
ใช่แล้ว ค่ะ อ่า
ได้ได้รถที่ที่ดีอ่ะไปใช้แค่นั้นเองนะครับ
อ่ะ งั้นเอยมีคำถาม เอยมีคำถามให้แทนลูกค้านิดนึงถ้าเกิดว่ากำลังสนใจคันนี้อยู่เนี่ยแล้วคันนี้ต้องรอนานไหมกับการเก็บงานประมาณ
ครับ ผมคาแคร์แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ
อ่างั้นก็ถือว่าคันนี้
นะครับผมไม่เกินสองวัน
โอ้อะไรตอนแรกนึกว่าสองอาทิตย์ไม่ใช่
ใช่ครับ อ๋อไม่ครับ
นะคะไม่ต้องรอนานนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังสนใจคันนี้นะแล้วก็อยากได้รถเร็วเนี่ย
ครับ
ก็แนะนำเลยค่ะโทรกันมา
สามารถวันนี้พรุ่งนี้เข้ามาดูได้เลยระหว่างที่เรา
อ่า
car care อยู่ก็มาดูขั้นตอนการ car care ของเราก็ได้นะครับการทำความสะอาดรถการเช็ดรถของเราสามารถเข้ามาตรวจสอบดูได้เลยนะครับผม
ใช่แล้วหรือใครที่ไม่สะดวกอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้คันนี้ก็สามารถโทรกันมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด ค่ะหรือว่า ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะคะ
เอาเป็นว่ารับประกันตรงปกแน่นอน
ถูกต้องนะคะ
นะครับผมคันนี้
ตรงปกทั้งรถแล้วก็เราสองคนด้วยนะคะ มาเจอกับเราได้นะคะเอาอย่างนี้ละกันค่ะ
ครับ
ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก E
ซี เอ็น จีโรงงาน
ซี เอ็น จีโรงงานปีสองพันสิบเจ็ด
นะครับผม
ราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ วันนี้เราต้องขอบคุณกูรูพี่บอยของเราด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
ที่มา confirm ให้ละเอียดยิบขนาดนี้ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ A บวกบวกแน่นอน วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ